ใครอยากจะซ้ำเติมผมเข้ามาเลย เข้ามา คุณเอกราชถืออะไรมามองไม่เห็น
เป็ด
มีคนก็ฝากมา ออเดอร์เพื่อคุณโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ทำกันอย่างนี้
เราชมครับเห็นไหม
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ เนื้อนุ่มๆ
ของคุณโดยเฉพาะ
มันนุ่มใช่ไหม
เฮ้ยนี่ผมไม่ได้เป็นคนเอามานะมีคนเขาฝากมา
เนื้อนุ่มๆเลยค่ะเป็ดพะโล้เนื้อนุ่มๆนุ่มเคี้ยวนุ่มๆ
เคี้ยวนุ่มๆเลยนะ ไอ้แบงค์ น้องแบงค์อะไร แบงค์ ทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไง พี่รู้นะว่ามันนุ่ม เคยกินที่เชียงใหม่ นุ่มมาก ตุ๋นซะนุ่มเลย ต้มซะนุ่มเลย น้องไบรท์
เดี๋ยวไว้กินแทนไหมคะ
ยังร้อนเลย
น้องกินไปแล้วพี่ไม่กินเป็ด
น้องลองชิ้นมาชิ้นหนึ่งให้ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
มันอันนี้ไม่ต้องมีน้ำราดเหรอคะ อ๋อ
เอาลองดูความนุ่ม
ขออุปกรณ์หน่อยค่ะ
น้องจะกินจริงจังไปหรือเปล่า
ลาบปากเลยน้อง
กินเป็ด
ฮะ
พี่หนุ่ยกินเป็ด
ให้
พี่
ร้านเจียทงเฮง
ไม่ชอบกินเป็ด
เจียทุ่งแฮงจากจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่นี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะ วันก่อนเอาภาพมาสิ คุณทักษิณ ถ้าท่านอดีตนายกได้ดูอยู่ ขณะนี้ ถึงผมไม่จะไปเชียงใหม่ก็สามารถจะรับประทานได้ แต่คุณทักษิณเคยบอกใช่ไหมต้องกินให้เหงื่อมันออกอะ เวลาไปกินอาหารอะไรยังไง
ค่ะ ต้องไปร้านไม่ใช่ร้านต้องไปที่ร้าน
ไม่หรอก อันนี้บังเอิญจากข่าวแล้วบางทีน้องแบงค์เนี่ยเป็นลูก เจ้าของ คือคนที่ให้สัมภาษณ์วันนั้นเนี่ย
นี่ไงสวัสดีค่ะเอ้ยจำได้แล้วพอเห็นหน้าจำได้เลย
เป็นลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร
น้ำราดเป็ดครับพี่ยุทธ
น้ำราดเป็ด
ไม่จับ
น้ำแดงหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวจะมีนะ
เอาเดินเข้ามาลาดเลยเดินเข้ามาลาดตรงนี้เลย
เอาน้องแบงค์ราดเลย
ขออนุญาตนะครับ
เดินเลยเดินเลย
ได้เลยราดเลย
คืออันนี้เป็นน้องทีมงานเมื่อก่อนทำสีสันใช่ไหม
ใช่ครับทำอยู่รายการสีสันบันเทิงครับช่องสามครับ
สีสันบันเทิงแล้วรู้จักกับพวกครอบครัวบันเทิงอ่ะ
ค่ะแล้วตอนนั้นเราไปสัญจรเชียงใหม่กัน
แล้วก็น้องแบงก์ก็บอกไปแวะที่ร้านหน่อย อร่อยมากเห็ดหูหนูมาเปล่า
ใช่
เห็ดหูหนูเอามาครับพี่ยุทธ
เดี๋ยวน้องมาผัดอยู่นี่เลยใช่ไหมคะ
ทอ ดผัดไข่หรือยัง
ใช่ครับผัดไข่เรียบร้อยครับ
ตอนนี้น้องแบงค์เขาเป็นเชฟนะคะทุกคน
อ่ะพอแล้วพอแล้ว มันเยิ้มน่ากิน ฮะ
เดี๋ยวไปกินให้ค่ะไปกินเป็ด
นะ
ขอให้พี่ยุทธกับ
พี่หนุ่ยกินเป็ด
ทุกท่านอาหารเป็นมิตรนะครับ
คุณแบงค์เนี่ย
อาหารเป็นมิตร
ชื่อจริงคุณชื่ออะไรนะ
<laughs> พงศกรเจรสาธิตครับ
พงศกรสกรใช่ไหม
พงศกรเจรสาธิตครับ
เขาไปแข่งรายการเชฟอะไรนะ
MasterChef Thailand ซีซั่น1 ครับ
มาสเตอร์เชฟ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้เป็นเชฟ
ทุกวันนี้เป็นเชฟครับ
ครอบครัวเขาไม่ให้ทำเหรอถึงต้องไปเรียน หรือไปออกไปแขนงอื่น
จริงๆไปเรียนเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้มีทักษะในการทำหลากหลายครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีอีก2แบรนด์นอกจากแบรนด์ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงที่มี3สาขาแล้วครับก็จะมีแบรนด์พาตัสพาสต้าแล้วก็ Take Me Home Homemade Ice Cream ครับ
เอามาไหม
อยากกินไอติม
ไอศครีมเอามาแต่ว่าเดี๋ยวจะ coming soon ครับเดี๋ยวจะเอามาให้พี่ยุทธวันนี้ก็จะ
ไม่พี่สั่งซื้อ
<laughs> ได้เลยครับจะมีคลอดรสใหม่มาด้วยครับเป็นไอศครีมกะเพราเบคอนครับผม
น้องแบงค์ติดไมค์สักนิดนึง
อะไรนะ พูดผิดหรือเปล่า
ไอศครีมกะเพราเบคอน
ครับ ไอศครีมกะเพราเบคอนครับแล้วก็จะมีไอศครีมรสฮันนี่ยูสุนะครับแล้วก็จะมีรสสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับทุเรียน
อันนี้เนี่ยไม่ได้โฆษณานะแต่นี่เป็นน้อง
ครับ
ค่ะ
โจโจเขาคงได้ดูรายการวันนั้นใช่ไหม
<laughs> ครับ
พี่ขอโทษจำชื่อไม่ได้มันติดอยู่ที่ปาก วันนั้นน่ะ
ครับผมได้ครับพี่
จำชื่อไม่แต่ว่าจำได้หรือว่าไปกินที่ร้าน แล้วก็ยังเพิ่งไปเจอไม่นานมานี้ที่พี่ไปกับคุณตันน่ะ
ตอนนั้นพี่หนุ่ยไปด้วยกันหรือเปล่านะ
ใช่ครับผมที่
ที่ร้านน่ะ
ใช่ไหม
วันนิมานครับที่ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงสาขาวันนิมานครับผม
เชียงใหม่
อ๋อเอาน้องไบรท์
ใบกินค่ะ
น้องลองกินทีแล้วก็วิจารณ์เขาเลย คือต่อไปคุณก็สามารถทำเป็นฟิวชั่นได้นะ
อาจจะเอาชิ้น พี่หนุ่ย
ใช่ครับ
น้องเลยตามสบาย
จริงๆตรงนี้เอกลักษณ์
น้องไบรท์ชิ้นใหญ่ไปไหม
เอาจานอีกใบ เป็ดมันต้องชิ้นใหญ่ๆนี่นะคะ
เดี๋ยวจะมีพริกหนุ่มย่างครับที่จะมาทานคู่เป็นเอกลักษณ์ครับ
ตกลงวันนี้เป็นรายการคุยนอกจอหรือรับประทานนอกจอกันแน่เนี่ย
ทานคู่กับเป็ดเหรอคะ วันนี้จะเป็นวันที่เรา
นุ่มไหม
นุ่มมาก
โอ้เหมือนเมื่อคืนนี้เลย
โอ้โหหั่นปุ๊บนี่คือ
น้องหั่นปุ๊บลงไปพี่รู้สึกว่ามันขาดเป็นวิ่นเลย
สับปุ๊บ ลองแบบไม่จิ้มอะไรเลยนะคะ เป็ดนุ่มมากจริงค่ะ
พี่หน่อย
อะไร
พี่ว่าไปเลยเขี่ยให้พี่หน่อย
พี่หนุ่ย
เอานี้อันนี้
เดี๋ยวเอาช้อนนี้ค่ะ เดี๋ยวใบตักให้นี่ใบตักให้ใบตักให้
ไหนต้อง ลองชิมลองชิมปกติผมไม่ค่อยกินเป็ดเท่าไหร่
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มราดด้วยครับ
อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นพริกหนุ่มย่างครับพี่ยุทธจะเป็น signature ของที่ร้านครับทานคู่กับเห็ดหูหนูผัดไข่
พี่กิน อันนี้ได้เนาะ
พี่หนุ่ยเอานี่พี่หนุ่ยเอานี่
ครับ
พริกหนุ่มย่าง
ใช่ครับผมจะเป็นพริกหนุ่มเราเอามาย่างครับ
นี่ค่ะ
นะ โอเค ขอบใจ
ไอ้ที่เขาเอาไปทำน้ำพริกหนุ่มใช่ไหม
ใช่ครับผมจะเป็นพริกตัวเดียว
นี่เป็นพริกชนิดพริกหนุ่ม
ใช่ครับผมเราก็เอามาย่างแล้วก็จริงๆอาหารจีนนะครับก็จะมีจริงๆเสน่ห์ของเขาก็จะมีพริกที่เอามาตัดก็จะมีเสน่ห์ความเผ็ดออกมาครับ
อร่อยมากเลยอะ เป็นเป็ดย่างที่เอ๊ะไม่ใช่เป็ดย่างเป็ดพะโล้ที่อร่อย
มันทั้งหวานทั้งนุ่มนะ
ครับ
หวานนุ่ม
ตัวนี้เป็นเมนูที่มิชลินแนะนำร้านเราด้วยครับ
ฉ่ำ
เป็ดใช่
<chuckles>
มิ
ไหมคะ
ใช่ครับมิชลินครับเป็นเป็ดพะโล้ครับเมนูนี้จุดพิเศษจุดเด่นของเขาก็คือน้ำพะโล้เนี่ยแหละครับที่ว่าเราเอาหัวเชื้อของน้ำพะโล้ที่เราตุ๋น
ชลิน
ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันรวมแล้วถึง67ปีครับ <chuckles>
หรอ
ตุ๋นไปเรื่อยๆในทุกๆวันครับผม
คือเขาไม่ทิ้ง
ครับเขาไม่ทิ้งก็มาต้มต่อเรื่อยๆครับ
น้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม น้ำซุปเนี่ยผ่านมาแล้ว67 ปี
ครับ
ถึงเวลาก็จะยังอยู่
ใช่ครับผม
เพียงแต่มาเติมเติมเติม
มีแต่มาเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆเอาหัวเชื้อทีละนิดแล้วก็เอามาเติมหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ที่
สะสมกันไปเรื่อย
เรียกผมขึ้นมานี่ให้มากินเป็ดใช่ไหม
ๆ
ไม่รู้จริงๆว่าแบงค์จะเอามาเรียกไอ้แบงค์เลยเนี่ย
<chuckles>
แต่ก็เป็นเป็ดพะโล้ที่อร่อยมากเลยนะคะพี่
จะพูดทำไมอีก
คือแค้นมากกินเป็ดมันซะเลยใช่ไหมวันนี้
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยมาก
เออแต่อร่อยอร่อย
ครับผมขอบคุณ
ค่ะอร่อยมาก
หวาน
ครับดีใจที่ชอบนะครับ
น้ำ อร่อยมากค่ะ
พี่คิดว่าเขาให้แค่ทดลองนะ
ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
น้องนันสต็อปเลย
สำหรับคนเชียงใหม่ก็จะคุ้นชินเป็นอย่างดีครับคนเชียงใหม่ก็จะทานกันเยอะมากเลย
น้องกินเลย
มีกี่สาขาแล้วที่เชียงใหม่
ครับ ทั้งหมดเจี่ยท้งเฮงมีทั้งหมด3สาขาครับมีสาขาศรีดอนชัยฟ้าฮ่ามและวันนิมา
อันแล้วที่ คุณทักษิณไปสาขาอะไร
คุณทักษิณไปสาขาฟ้าฮ่ามครับผม
พี่เคยไปไหม
พี่ยุทธเคยไปครับ
วันนั้น เราไปกินสาขาฟ้า
ที่ไปกิน
ใช่
ฮ่ามใช่
กลางวัน
ครับพี่ยุทธไป
ไหม
ใช่ไหม
กินสาขาฟ้าฮ่ามครับ
ที่เราไปกินกลางวันใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
วันนั้นพี่หนุ่ยไปด้วยปะคะ
ไปด้วยครับถ้าจำไม่ผิดใส่เสื้อสีขาวแล้วมีรูปพระอาทิตย์ใช่ไหมครับหลังจากที่สัญจร
จริง
โอ้ยน้องจำแม่นใช่เหมือนเราเคยมีเสื้ออันนั้น
ดอยอินทนนท์เสร็จ ครับ <laughs>
ทำไมเราจำไม่ได้วะ
ใช่ไว้จำได้เสื้อพระอาทิตย์พี่ไบร์ทใส่กางเกงสีเหลือง
ใช่ครับ
คุณเอกราชนี่อายุเข้าเลข6เพราะฉะนั้นความจำอาจจะมีอะไรนิดหน่อยนะ
เออที่ถามแล้วจำไม่ได้ เออ
น้องไบรท์
มึน
ใบหิว
เฮ้ย
<laughs> อุ้ยวันนี้วันจันทร์พอดีเลยค่ะ
แล้วอันนี้
คุณผู้ชมบอกว่าจันทร์โอชา
อะไรเนี่ยครับ
<laughs> ตรงนี้จะเป็นเห็ดหูหนูผัดไข่ครับ
เห็ดหูหนูผัดไข่
เห็ดหูหนู
signature เลยเว้ย
เป็น signature ของคนเชียงใหม่ที่ชอบมากๆเลยครับ
เฮ้ยพี่ยุทธ
ไม่พี่ เดี๋ยวก่อน พี่ทำหน้าที่ในการจัดรายการก่อน
เขาจะบอกว่าเป็นเมนูบ้านๆที่ว่าทำออกมาแล้วเขาไม่แฉะครับเขาแห้งพอดีแล้วก็อร่อยพอทานครับ
อ่า
สำหรับคนกรุงเทพก็สั่งไปที่บ้านบ่อยๆครับ
น้องไบร์ทจัดเต็มมาก
เอ๊ะแล้วพริกนี่เราก็ทานกับ
ใช่ครับสามารถ
เป็นของแกล้ม
on top แล้วก็วางทานได้กับอาหารทุกเมนูเลยครับผม
เผ็ดมากไหมคะ
เผ็ด
จะเผ็ดอ่อนๆถ้าทานคู่กับข้าวสวยนะครับ
เผ็ดอ่อนๆขอ
ข้าวสวยน้อง
ใช่ครับผม
นิดเดียว เอานิดเดียวค่ะลองชิมว่าถ้า
<chuckles>
เฮ้ย
เอามาท็อปปิ้งบนเป็ด
กล้องยกสูงที่สองคนนี้จริงจัง
พี่ไบร์ทจะแนะนำให้ทานคู่กับเห็ดหูหนูผัดไข่จะฟินมากเลยครับ
เห็ดหูหนูก็กินกับเห็ด
หรอ
ใช่ครับ
หูหนู
นี่นะคะ
เอาว่าไปนี่มีมาแค่นี้ใช่ไหม
มีอีกเยอะเลยครับ
ไม่มันหมดหรือยัง
เพราะว่าพี่ยุทธ
<laughs>
พี่เกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
ไม่ได้ไง
เรามาประมาณ10อย่างครับพี่ยุทธ <laughs>
อืม
วันนั้นทุกไม่ได้คิดไม่ได้คาดคิดนะ
ใส่น้ำจิ้มแล้วยิ่งอร่อย
<chuckles>
คือตั้งใจว่าเดี๋ยววันไหนเราจะสั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่กำลังคิดกันอยู่ว่าจะส่งขึ้นมายังไงอาจจะส่งลงมายังไง
อืม
สำหรับเจี่ยท้งเฮงนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าใครก็ตามที่แค่คิดก็ได้ทานแล้วครับ
อ๋อ
เหมือนวันนั้นที่พี่ยุทธคิดใช่ไหมครับแล้วก็ทำสดแล้วก็ชิปปิ้งมันที่นี่เลย
นึกว่าจะฝากเครื่องบินมาเนี่ย
<laughs>
แล้วมายังไงคะอันนี้
ที่กลับมาเมื่อวันเสาร์อ่ะ
อ๋ออันนี้ผมเพิ่งทำแล้วก็ carry มาให้เลยครับ
อ๋อ
ฮะ
<chuckles> ขึ้นเครื่องบินมาให้เลยครับผมถือขึ้นมาให้เลย
อ๋อ เป็นไงน้อง
อืม
คิดถึงพี่ยุทธพี่ไบร์ทครับ
เห็ดหูหนู
เลิศ
และพี่เอกราช
ฮะ
ที่อยู่น้องเห็ดหูหนูไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องลอง เห็ดหูหนูหรือเห็ดหูหงส์
<chuckles>
เห็ดหูหง <laughs> พี่หนุ่ย
หงที่ไหนมีหู
เสน่ห์ของเขาก็คือด้วยความที่เราใช้กระทะเหล็กครับกระทะ
นั่นน่ะดิ
wok กระทะเหล็กเสน่ห์ของเขาก็จะมีกลิ่นหอมของ
อืม ใช่มัน
กลิ่นกระทะ
กระทะเหล็กนิดนึงครับ
หอมมันหอม
พี่ยังเคยพูดไว้เมื่อหลายปีก่อน
ครับ
รับประทานเข้าไปคำแรก ใช่เลยมันมีกลิ่นกระทะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ครับจะ
หอมมากหอมมาก
จริง
เป็นเสน่ห์ของอาหารจีนครับ
ตั้งแต่สมัยนั้นกลิ่นกระทะยังไม่บูมนะ
ครับ
อืม
เพราะกลิ่นกระทะเป็นกลิ่นเฉพาะ
หอม
ใช่ครับผมจะเป็นสไตล์อาหารจีนแต้จิ๋วครับ
อืม
สาขาอะไรบ้างนะ
ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงจะมี 3 สาขาครับ original จริงๆ คือสาขาศรีดอนชัยครับ สาขาที่ 2 จะเป็นสาขาฟ้าฮ่ามนอกเมืองศรีดอนชัยจะอยู่ในเมืองครับ ฟ้าฮ่ามอยู่นอกเมือง
ที่เราไปนอกเมือง
อีก ใช่ครับ แล้วก็ที่เราบังเอิญเจอกันที่พี่ยุทธใส่ชุดแดงตรงนั้น
วันนิมาน
ที่สาขาวันนิมมานครับ ก็จะมีเมนูพิเศษเป็นสุยเจี้ยนเปา
เอ้วันนั้นพี่ไปกินอะไรนะ
ตอนนั้นจะมีสุยเจี้ยนเปาครับ
ที่แบงค์อยู่หน้าร้านน่ะให้พี่กินอะไรนะ
ใช่ครับ เมนูสุยเจี้ยนเปาเป็นเปาย่างน้ำครับ เราทอดและนึ่งในเวลาเดียวกันจะเป็นเปาชนิดหนึ่งเนี่ยแหละครับ
ซาลาเปาชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ทอดและนึ่งด้วยในเวลาเดียวกันด้านล่างจะกรอบด้วยการทอด ส่วนด้านบนจะนุ่มด้วยการนึ่งครับผม
ตายแล้ว
<laughs>
แล้วน้องจำแม่นมากว่าเรากินอะไรบ้างใส่เสื้ออะไรน้องจำได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ เชฟเขาจำได้คนกินยังจำอะไรไม่ได้เลย
เอาคุณเอกราชคุณต้องรู้นะคุณเข้าหลักหกแล้วนะ
เฮ้ยนี่เหรอคะนี่เหรอ
ยังเฮ้ยยังเดี๋ยวเอาอะไรมาเพิ่ม
อันตรงนี้จะเป็นซาลาเปาไข่เค็มลาวาครับ ก็จะเป็นเมนูของสาขา
ไข่เค็ม
โอ
วันนิ
โอ้โ
ลาวา
มมานเช่นกันครับ
หย
้น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าบีออกมาก็จะเป็นลาวาไหลออกมาครับ
พี่หนุ่ยลองบีบออกมาไหมคะ เอาเป็นลูก
เต็มหน้าหรือเปล่า
อันนี้บีบออกมาแล้วจะเหมือนน้ำตาพี่เมื่อตอนตีหนึ่ง
<laughs> เออ
ฮะ
งั้นบีบเลย
อ่ะพี่หนุ่ยบีบเลย
เอามันจะเหมือนน้ำตาพี่เมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาหรือเปล่านะ ฮะ
ทำไมพี่ยุทธไม่กินเป็ดล่ะครับช่วยน้องไบร์ทกินหน่อยครับ <laughs> พี่ยุทธไม่กินเป็ด
ทั้งหมดนี้
ครับ
เรื่องของเรื่องมันเกิดจากการที่คุณทักษิณ
อ่า
ไปที่ร้านนี้
เจี่ยท้งเฮง
แล้วก็นัดเพื่อนมงฟอร์ดและครอบครัวใช่ไหม
ไปทานข้าวเย็น
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็มีข่าวว่าคุณทักษิณจะต้องสั่งไอ้นี่
เห็ดหูหนูผัดไข่
แล้วก็ให้เป็ด
เยิ้ม
เป็ด
พะโล้
ออกมาทีเดียว
พะโล้
ดูเมนูที่เราดูภาพบ้านๆนะ เอ๊ะ อยู่ที่ร้านทำไมไม่จัดสวยอย่างนี้ไหม
<laughs> จัด
จัดสวยกว่าไหม
จริงๆอยู่ที่ร้านเครื่องมือครบก็จะจัดสวยกว่านี้ครับ
เอาเหรอ
อันนี้จานเราไงคะ
<laughs> ใช่ครับจานของ
จานตรงนี้
ทางรายการครับ
น้องถือจานมาไม่ไหว
อ๋อนี่จานของใครเนี่ย
น่าจะจานแถวนี้ค่ะ
จานที่รายการครับผม
ไม่พี่ต้องเอาของใครมาแล้วไม่คืน
ตึง
อ๋อ
อันนี้ก็ถ้วยของร้านใคร <laughs> ที่เราเอามาแล้วเราไม่ได้คืนซ่อนก่อน
ไหน ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อืม
อามาโฆษณาพยายามพูดแต่ว่าคนไม่มีสมาธิสนใจแต่เป็ดแดง
<laughs>
ขอบคุณมาก
ครับผม
ไว้มีโอกาส
ด้วยความยินดีเลยครับ
ไปเชียงใหม่แต่เรา
ได้เลยครับพี่ยุทธ
อืม
อยู่กรุงเทพเนี่ย
ผมตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่ครับผมอยู่เชียงใหม่เป็นหลักเพราะว่าทั้ง5ร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ทั้งหมดเลยครับ
ก็ตกลงมีเป็นเจียทงเฮงเนี่ย3
อืม
สาขา
ใช่ครับ
แล้วอีก2 อันเปิดใหม่
อีก2อันเปิดใหม่จะเป็นร้านพาสต้าครับพาตัดพาสต้าอยู่ตรงแถววัดเกตเชียงใหม่ครับ
อันนี้นี่ฝีมือคุณเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
เพราะคุณไปเอามาทางอาหารฝรั่ง
อืม
ครับ
ใช่ไหม
มีทำพร้อมกันทั้ง4คนพี่น้องครับ เราช่วยกันทั้งครอบครัวเลยครับผม
เอาเหรอ
ครับ
อืม
พี่น้องจะมี4คนจะมีบริหาร1คนและอีก3คนเป็นเชฟทั้งหมดเลยครับ
อีกร้านหนึ่งไอศครีม
โอ้
อีกร้านหนึ่งเป็นร้านไอศครีมที่อยู่ติดกับ location เดียวกับพาตัดพาสต้าเลยครับผม
อ๋อเอ๊ะถ้าเกิดพี่อยากจะเปิดกรุงเทพมาเป็นไอ้นี่ได้ไหม
สามารถมาได้ครับจริงๆเราก็เล็งไว้ว่าจะมาขยายมาที่กรุงเทพอยู่ครับ
เจี่ยท้งเฮง
เอาเหรอ
แต่ว่าเป็นในอนาคตครับผม
ไม่เป็นไร
ครับอย่างไอศครีมก็จัดส่งทั่วประเทศเลยครับ
อ่ะ
ครับ
ขอบใจมากแบงค์
ครับผม
ขอบคุณมากเลยน้องแบงค์ค่ะ
ที่วันนี้อุตส่าห์ วันนั้นมีคนบอกหรือบังเอิญเห็น
วันนั้นหมายถึงเรื่องไหนครับ
วันที่พี่ยุทธพูดออกในกรรมกรเนี่ยค่ะว่าจำน้องแบงค์ได้จำอะไร
อ๋อ ตอนนั้นผมยังอยู่ในครัวอยู่เลยครับพี่ยุทธแล้วผมก็ทำอาหารอยู่ในครัวแล้วอยู่เฉยๆก็ที่น่าจะพี่ๆช่อง3เนี่ยแหละครับที่เรารู้จักกันเนาะก็ส่งมาครับมีพี่แซนดี้มีพี่เต้ยพี่แป๊ะส่งมาครับ
อ่า อ่า อ๋อ
แล้วก็ผมก็ตกใจโอ้โหพี่ยุทธอยากกินดีเลยเพราะจริงๆวันนี้เราตั้งใจจะมากรุงเทพอยู่พอดีเลยครับเราก็เลยทำแล้วก็มาพอดีเลยครับใน
อืม
flight นั้นเลย
อ
อ่า
ื
คุณดูสังเกตไหมบุคลิกเขาน้องดึกดูสมัยก่อนบุคลิกไม่ใช่อย่างนี้นะ
ม อืม
ตอนนี้นี่บุคลิกเชฟเลยนะคุณหันไปทางโน้นสักนิดหนึ่งหันไป
ครับ ครับ
น้องแบงค์หันหน้ากล้อง
ทางกล้อง เห็นไหมบุคลิกเวลาเขา present เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเชฟแล้ว
ครับ
ไม่ใช่เหมือนเชฟเขาเป็นเชฟอยู่แล้ว เหมือนเชฟมืออาชีพแต่คุณลอง present สิมือไม้นี่จะมีการจัดระเบียบนะ
ครับ
เป็นเชฟนะ เรียกเชฟอะไรเชฟแบงค์
เรียกเชฟแบงก์ก็ได้ครับผม
ขอบคุณมากเชฟแบงค์
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากจ้
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะค
าขอบคุณ
ครับอร่อย
รับ
ค่ะ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณมากเป็นอย่างยิ่งนะที่อุตส่าห์เอาเป็ดพะโล้มาในวันนี้
ขอให้อิ่มอร่อยกับเมนูมิชลินนะครับ
ค่ะอร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค
ไปพบกันนะครับสวัสดีคร
<chuckles> ค่ะ
คร
ับ
สวัสดีค่
ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอั
บ
ะ
กันเดี๋ยวต่อยสักนิดหน่อย
อืม อร่อยเนาะพี่หนุ่ยอันนี้น้ำตา
น้องกินสิน้อง
คือที่สำคัญ
พี่ยุทธ
ลองกินน้องลองกิน
คือเขาราคาไม่แพงคุณเอกราช
เออ
จุดเด่นเขาคือราคา
เฮ้ยอร่อยมากเลย
อันนี้อร่อยไหมคะ
ถูก
ซาลาเปาน้ำตาพี่ยุทธ
ไอ้สองคนนี้จะทำงานกันไหม
เยิ้มเชียเยิ้มเนี่ยแล้วอร่อยมาก
เป็นน้ำตาพี่เลย
คือมัน
น้ำตาไหลเลย
นะ
กรอบนอกแล้วนุ่มใน
แล้วมันเป็นทอดด้วยนะ
เออ
ใช่ไหมคะ
อืม
ใบล้างมือค่ะ
กรุณาเหลือให้มั่งไว้ให้
อร่อยมาก เนี่ย
ฮะ
อืม
ลองชิมดูสิ
เป็ดอร่อยจริงไหม
อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยหมดเลยอ่ะอันนี้ก็อร่อยผมชอบมันหอม
ไม่มันนุ่มไหม
นุ่มมากนุ่มอร่อย
ฮะ
เคี้ยวนุ่มเลยค่ะ
เหรอ
หวาน
ก่อนที่จะเอามาทำเนี่ยเขาเอาไปทำมันมีแรงก่อนบ้าง
อันนี้ก็อร่อยอ่ะ
<chuckles>
คุณเอกราชก็ชอบของหวาน
เออไอ้นี่อร่อยมากยูต้องลอง
อ่ะต่อสักนิดหนึ่ง ขอบคุณน้องแบงค์พงศกรเจียรสาธิต อ้าวกลับมาว่ากันต่อเดี๋ยวท่านผู้ชมไปไหนหมดแล้ว
เป็ดอร่อย นี่ก็อร่อยอร่อยทุกอย่าง
หอม
บ้านคนกินของแพงคือภาษีประชาชนโอ้อันนี้ราคาไม่แพง เป็นอาหารจริงๆเนี่ยบ้านๆนะ
ค่ะ
พี่เคยไปกินราคาไม่แพง